พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ Sport Race Replica รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดโลก นั่นก็คือรุ่น CBR 300 หรือ CBR 350RR ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงของงาน Motor Expo 2016 สอบถามกันมาอย่างมากมายว่ามีการเปิดตัว CBR 300 หรือ CBR 350RR หรือไม่ คำตอบก็คือยังไม่มีการเปิดตัวรุ่นนี้แต่ประการใด และก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับให้ผมช่วยฟันธงนิดนึงว่าในช่วงต้นปีหน้า หรือ 3 เดือนนับจากนี้ไปจะมีการเปิดตัวหรือไม่ เพราะว่าได้เตรียมตัวจะซื้อมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะครับในช่วงต้นปีคำตอบขณะนี้นะครับที่ผมได้มีโอกาสเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด บอกกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าในช่วง 3 เดือนนับจากนี้ไป จะยังไม่มีการเปิดตัว CBR 300 หรือ CBR 350RR อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า ถ้า Honda จะนำเครื่องยนต์ของ CBR 250RR มาขยายช่วงชักให้ยาวขึ้น ปรับเครื่องยนต์เป็น 300 cc ไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใด แต่จากกระแสข่าวเชิงลึกในขณะนี้นะครับ พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ว่า Honda นั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับเพิ่ม cc ขึ้นไปสูงถึง 350 cc เพื่อเป็นการรองรับการแข่งขันในอนาคต เนื่องจากว่าพื้นฐานเครื่องยนต์ของ YZF R3 นั้นสามารถทำเป็น 350 cc ได้อย่างง่ายดาย ขณะเดียวกันนะครับ Ninja 300 รุ่นต่อไป ก็อาจจะมีการปรับเพิ่ม cc ขึ้นมาสูงถึง 350 cc ดังนั้นนะครับถ้า Honda จะเปิดตัว CBR 300 RR อาจจะกลายเป็นว่าเครื่องยนต์นั้นเล็กกว่าคู่แข่งขัน ไม่สามารถต่อกรได้ในระยะยาว ดังนั้น Honda จึงต้องมีการวางแผนนะครับด้วยการปรับเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งอาจเสียเวลาที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเป็นการปรับเพื่ออนาคตที่ยาวไกล เราอาจได้เห็นเครื่องยนต์นะครับบล็อกใหม่ที่แตกต่างจาก CBR 250RR ของอินโดนีเซีย ซึ่งให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 36.8 แรงม้าที่ 12,500 รอบต่อนาที ถ้าปรับเครื่องยนต์เป็น 350 cc ก็คาดว่าแรงม้าสูงสุดนั้น คงไม่น้อยหน้าไปกว่า YZF R3 ของ Yamaha ที่ทำได้ 42 แรงม้าอย่างแน่นอน สำหรับจุดเด่นของ CBR 350RR นั้น คาดว่านะครับจะยังคงใช้คันเร่งแบบลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้า ที่เรียกกันว่า Throttle by Wire มี 3 Riding Mode หรือว่าโหมดขับขี่ 3 โหมดด้วยกันนะครับก็คือ Comfort Sport และ Sport Plus โดย Honda เมืองไทยนั้นครับจะยังคงเฟรมหรือว่าโครงสร้างตัวถังแบบ Truss Frame ที่คนไทยได้ติดปากว่าโครงถักนั่นเองครับสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับเป็นจุดสำคัญโช้คอัพเดี่ยว Pro Link ที่มีกระเดื่องซับแรงสะเทือน รวมถึง Upside Down หน้า และไฟ LED รอบคันนะครับจะยังคงเป็นจุดเด่นของ CBR 350RR รุ่นต่อไปอย่างแน่นอน ต้องอย่าลืมนะครับว่า YZF R3 นั้นวางจำหน่ายมาแล้วมากกว่า 2 ปี ขณะเดียวกัน Ninja 300 วางจำหน่ายมาแล้วมากกว่า 4 ปี เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนของ Ninja 300 อาจจะเป็น Ninja 350 หรือ YZF R35 ก็เป็นได้ในอนาคต ดังนั้นนะครับ CBR 300RR อาจจะกลายเป็นเพียงแค่เงื่อนไขในอดีตนะครับ แต่ว่าเหตุผลปัจจุบันและอนาคตสำคัญยิ่งกว่า CBR 350RR จะเปิดตัวได้เมื่อไหร่ ในปี 2560 นะครับ จะเปิดตัวช่วงเดือนไหน ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Very, very nice to ride this bike. One heart.